มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม เอาน้ำมาขากันเลย
หมึก
ไม่ได้เข้ากล้อง
ปลาหมึกไข่บ่เนี่ย หมึกสดๆเลยเด็ด อืม
ดูพี่น้อง
อร่อย อืมนี่แหละแนวข่อยอยาก
อืม ว่าเรากินข้าวไรกัน
อืม
อืม
มันจะชีวิตเจาะบางน้ำเล่า
อืม
เขาสั่งมาจากสดๆเลยจากทะเลบุญ
อืม
อืม ผัดกะเพรากิน
คือมืออาหารทะเลมัน มันมีรถแล่นตรงตลอดคนทุกมือเนี่ย มันเลยได้กินอาหารทะเลที่เขาเชื่อ
อืม
อืม คือสมัยเราเคยกิน อันพ่อแม่ไม่ได้ไปภาควันออกไม่ได้กินเนาะได้กินเนาะ
อืม
แต่ทุกมือนี้มีเขาเจ้าแล่นตรงเลยพี่น้อง เรื่องราวก็อยู่ตรงร้านค้าเนาะ เลยได้ติดต่อไว้
อืมพี่น้องเป็นไง ปลาหมึกอ้วน
อืมอย่างหมด
ต้มน้ำปลาหมึกไข่ต้มน้ำปลา
อ๋อยายหิวเข่าเลยลูก
สดๆ
ต้องปั้นเลยไปนอนนะกินก็ปอกับเทมอะไรไม่ยังเหมือนเจ้าก็ได้
อืม ลืมความมาอ้วน
อืม
อืม
กินเขาอะไรก็พอ ตรงนั้น
กินดูนะ
มันจะอ้วน
อะไรคืออ้วน
อะไรอ่ะ เขาไม่อยากให้บอกว่าอ้วนเขาอยากให้มันดี มันก็ดีงามนะความหมาย
อ้วนเป็นยังเด็กน้อย
เขาไม่อยากให้มันอ้วนเที่ยว
เคยอ้วนง่ายหรอก
ก็คือยากมันแบบเป็นข่าวมาในจังไงเขาอะไร แปลเมื่อไหร่เนี่ยเรา
เป็นยัง
ผู้ว่าตรงผู้ว่าตุ่ม
อืม ไอ้คุณก็เปิดคลิปไว้นะบ่
อยู่ เขาเกิดกว่าสมัยเขาเนาะ งูเขาไม่ได้ก็ต้องอยู่ในสายตาเขา
อ๋อ
เป็นห่วงแน่นอนเขาเป็นตาวออกมาอะไร เนาะ กินอะไรกิน
เรากินมึงรูปตัวอ้วนๆแซ่บ
แต่ อันนั้นเอาออกมาเดินเนี่ยมันค่าข้อเจ้าเลย อันเอียงมันอ่ะ อืม
แซ่บป่ะ
ครับ ว่ามันแจ่ว่าตัวใหญ่ของมัน
อืมแซ่บกว่าเลย
อืม
ก็หมึกปลาจอย
อืมแต่งามเห็นมากมักบอกว่าจำเก่งอ่ะ อืมแซ่บดีเหรอ
ไข่เต็มท้องเลย
อืม รส
ก็เปิดง่ายไปปะ
อืม ป้อนเขาลูกนะ
แม่ใส่ให้บ่แม่นหยังดอกคำมาเลยยุง เปิดยุงไว้หลังบ้านมันเข้า
มันเหลือสี่นาทีมั้ง
เอา เหือย่อยเหือยัง เรื่องผัดกะเพรากินเหรอ ผัดเผ็ดเผ็ด ผัดเป็นตัวแบบนี้เลยไม่ต้องใส่ขี้มัน
ไปนางอ่ะอะไรไหม อิ่มยัง ไปมากินน้ำไป
น้ำกินให้หน่อยเด้อ
อืม
เนี่ยน้ำให้กินแน่
ยังเอาอยู่บ่
เรื่องละยังไม่อิ่มละ
จ้า อิ่มเอาเนาะเอาอีก
อยากกินข้าวเลย กินไม่อิ่ม
ก็ยังกินอยู่มัน มึกอันนี้ว่าเขากินมึกกัน ที่มันตกขึ้นมาได้ อันใส่เบ็ดขึ้นมาได้สดคนอันทะเลเรากินไปนั่นนี่เนาะ นอนอยู่เย็นจะบอกเราอีกเรามีตลอดบอก
อืม กินเสื้อข่อยแหน่มันเบิด ยิ้ม
เจ็ดนาทีของเพิ่นน่ะ เราจะว่าบ่บอกเวลาอีก ความหมายมันยังดอกมันรู้ว่าเดินอยู่นะ อืมอืมอย่างอย่างนี้
เปิดไว้แล้วบ่
อืม อันนี้บอก เรามาเรามาล้างเขาน้ำลูกจะมามีอะไร ล้างมือล้างขา
ผัดกะเพราแซ่บขนาดนี้
อืมจุ่มน้ำปลามันก็จาง
หมึกไข่ต้มน้ำปลา แซ่บ พ่อกิน เพราะว่ายังมันสด
อืม
เบิ่งฮ้อนค่ะเนาะ
อืม อืม
มานานใส่เสื้อนี่
บอก
ฮ้อน ฮ้อนเห็นบ่
อืม ไป
กินน้ำก่อน
กินน้ำกัน
เข้าห้องน้ำ
อืม
ล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนนะ ล้างมือก่อน
บ่ต้องล้างดอกหน้ามันน่ะเช็ดเอา ฮะ
ไปประทันมันเลยมันแรงเขาของก้อนไปเลย
มันก็สร้างมันมันเป็นเปื้อนดอก
ก็เลี้ยวเลยว่ะ เบิ่งเอาเด้อมีมาครับ เบิ่งเอาอันนี้เราบ่ดีเดี๋ยวเบิ่งดูมัน
ไข่ดาว มาได้กินไข่ เขาก็เข้าใจคือกันเป็นยังคือเห่าคือห้อนตาย มันนี่เบิดสามชุดแล้วก็ เจ้าจะเปลี่ยน น้องงอนเขามาพอปิด ประตูด้วย มันเอาออกมาได้มันงูอ้วน ถ้าเปิดไว้พอได้ยุงยุงขนาดยุงตัวน้อยๆนะพี่น้องยุงลาย ย่านนะ เชื่อลูก หนาฝนแบบนี้อันตราย แล้วมันก็ใช้เชือกขย้างมานาน ยุงกัดลูกย่านมันเป็นไข้เลือดออกอันตรายไข้เลือดออกทุกมื้อนี้ ขนาดผู้เขารวยแล้วเราก็เดียวเขายังตายยังไข้เลือดออก ที่ทุกข์กันห้ายังตายไวพี่น้อง บ่มีเงินรักษา
อิ่มยัง
อืมพอละ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ
บ๊ายบายค่ะ